เรามาดูเรื่องการอุทธรณ์ครับมาตราห้าสิบ ให้มีคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ดังต่อไปนี้นะครับ ในเขตกรุงเทพมหานคร ประกอบไปด้วยปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน นะครับสองอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองสามผู้แทน สำนักงานอัยการ สูงสุดนะครับ สี่ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาห้า ผู้แทนคณะกรรมการควบคุมการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมนะ หกผู้แทนคณะกรรมการควบคุมการประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมเจ็ดกรรมการอื่นอีกไม่เกินหกคนซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้ง ผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงคุณวุฒิภาคเอกชนอีกสองคนนะครับ แปดหัวหน้าคณะกรรมการควบคุมเป็นกรรมการและเลขานะครับ รวมทั้งหมดสิบห้าคนในส่วนของในเขตจังหวัดอื่นนะครับให้ผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานอัยการจังหวัดนะฮะบุคคลอื่นไม่เกินอีกหกคน ปลัดกระทรวงมหาดไทย ไทยแต่งตั้งนะครับ จากภาคเอกชนไม่น้อยกว่าสองคนเป็นกรรมการให้โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเป็นกรรมการนะฮะ ดูที่จังหวัดกี่คนผู้ว่าหนึ่งอัยการหนึ่งสอง หกเจ็ด แปด แปด แปดเป็นสิบนะครับสิบ สิบเอ็ดคน มาตราห้าเอ็ดนะครับ การแต่งตั้งอนุกรรมการคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์จะแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้น คณะหนึ่งหรือหลายคณะ นะฮะเพื่อพิจารณา ปฏิบัติการอย่างหนึ่งอย่างใดที่ได้มอบหมายก็ได้นะครับ มาตราห้าสองการอุทธรณ์คำสั่งแจ้งพนักงานท้องถิ่นนะครับ ก็คือวรรคหนึ่งบุคคลผู้มีสิทธิ์จะอุทธรณ์ได้แก่ผู้ขอรับอนุญาตนะครับผู้ที่ได้รับอนุญาตผู้แจ้งตามมาตราสามสิบเก้าทวิหรือผู้ได้รับคำสั่งจากเจ้าพนักงาน งานท้องถิ่นครับระยะเวลา อุทธรณ์ต้องยื่นอุทธรณ์ภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับคำสั่งนะครับ วรรคสองวิธีการพิจารณาการอุทธรณ์ต้อง ต้องทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้อุทธรณ์หรือผู้รับมอบอำนาจนะครับสาระสำคัญของหนังสือของอุทธรณ์ต้องมีข้อโต้แย้งคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่น ไม่ถูกต้องอย่างไรนะครับไม่เห็นควรอย่างไรต้องมีนะครับในการอุทธรณ์ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายที่โต้แย้ง ควรแยกเป็นข้อตามลำดับ มีพยานหลักมีพยาน มีพยานเอกสารอะไรก็แนบมาด้วยนะครับสองการยื่นอุทธรณ์เอกสารประกอบ ต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นออกคำสั่ง สาม เจ้าพนักงานท้องถิ่นต้องส่งเอกสารหลักฐานต่างๆไปยังคณะกรรมการอุทธรณ์ภายในสิบวันนะครับเมื่อเขาเอ่อ เอ่อเขาเขา เขายื่นมาแล้วนะฮะเราต้องส่งคณะกรรมการภายในสามเอ้ยภายในสิบวันนะครับ ภายในภายในสิบวันวรรคสามคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์พิจารณาอุทธรณ์ภายในหกสิบวันนะครับคณะกรรมการพิจารณาหกสิบวัน วรรคสี่เมื่อผู้อุทธรณ์ไม่เห็นด้วยมีสิทธิ์เสนอเนี่ยฮะเสนอ คดีต่อศาลภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำวินิจฉัยนะครับ คือเมื่อผู้อุทธรณ์ไม่เห็นด้วยอ่ะ มีสิทธิ์เสนอคดีต่อศาลภายใน สามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำวินิจฉัยในวรรคห้าศาลได้มีคำพิพากษา เจ้าพนักงานท้องถิ่นต้องปฏิบัติตามนั้นในส่วนของวรรคหกนั้นนะผู้อุทธรณ์และเจ้าพนักงานท้องถิ่นต้องห้ามกระทำใดๆต่ออาคารนั้นเว้นแต่อาคารนั้นจะเป็นภยันตรายต่อบุคคลหรือทรัพย์สินนะครับ วรรคเจ็ดการแย้งคำวินิจฉัยให้ใช้ให้นำมาตราสี่สิบเจ็ดมาใช้นะครับ ในส่วนสภาพบังคับฝ่าฝืนมาตราห้าสิบสองวรรคหกต้องระวังโทษตาม ไหนวะ จำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับถ้าเป็นอาคารตามมาตราเจ็ดสิบต้องระวังโทษเป็นสองเท่าอีกครับเช่นอาคารสาธารณะอาคารควบคุมการใช้นะโดนสองเท่าอีก ในส่วนเรื่องของนายช่างนายตรวจไม่มีอะไรครับเรามาดูมาตราที่ห้าสิบสี่เลยนะฮะ อำนาจเฉพาะของนายช่าง อ๋อหน้าห้าห้าสามห้าสี่ห้า อันนี้อ่านได้ครับ ทีนี้เรามาดูเขตเพลิงไหม้ ก็คือ มาตราห้าหกประกาศเขตเพลิงไหม้นะครับ เมื่อเกิด เพลิงไหม้ให้เจ้าพนักงาน ท้องถิ่นประกาศแสดงเขตเพลิงไหม้ณสำนักงานของราชการส่วนท้องถิ่นและบริเวณที่เพลิงไหม้มีแผนที่สังเขปแสดงแนวเขตเพลิงไหม้ในส่วนมาตราห้าสิบเจ็ดภายในสี่สิบห้าวันนับแต่วันที่เกิดเพลิงไหม้ห้ามมิให้ผู้ใดก่อสร้างดัดแปลงหรือถอนอาคารนะครับ เคลื่อนย้ายอาคารในเขตเพลิงไหม้ ครับ ในส่วนมาตราห้าสิบแปดการพิจารณาและเสนอปรับปรุงเขตเพลิงไหม้ให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นเสนอความเห็น พร้อมแผนที่สังเขปแสดงเขตเพลิงไหม้ ต่อคณะกรรมการควบคุมอาคารภายในสี่สิบห้าวันนะครับ นับแต่วันที่เกิดเพลิงไหม้ให้เสนอความเห็นพร้อมทั้ง ข้อสังเกตต่อรัฐมนตรี เพื่อสั่งให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นประกาศให้ประชาชนในเขตเพลิงไหม้ทราบนะครับในส่วนมาตราห้าสิบเก้าครับผลของการ ของประกาศปรับปรุงเขตเพลิงไหม้นะฮะ กรณีประกาศไม่ปรับปรุงเขตเพลิงไหม้ ในการห้ามตาม ตามอะไรวะ มาตราห้าสิบเจ็ดนะ วรรคหนึ่งเป็นอันยกเลิกนะครับถ้าไม่ไม่ทำตามเป็นยกเลิก มาตราห้าสิบเจ็ด ยกเลิกนะ อันยกเลิกกรณีปรับปรุงเขตเพลิงไหม้แล้วให้มีการห้ามตามมาตราห้าสิบเจ็ดวรรคหนึ่งยังคงมีผลบังคับใช้ต่อไปอีกหกสิบวันนับแต่วันที่ ครับประกาศปรับปรุงเขตเพลิงไหม้และให้ สำนักงานคณะกรรมการควบคุมอาคารจัดทำแผนผังปรับปรุงเขตเพลิงไหม้นะครับเสนอรัฐมนตรีเพื่อประกาศใช้บังคับแผนผังปรับปรุงเขตเพลิงไหม้ ในราชกิจจานุเบกษา นะครับ ทีนี้เรามาดูมาตราหกสิบข้อห้ามดำเนินการเมื่อประกาศปรับปรุงแล้ววรรคหนึ่งเมื่อมีการประกาศใช้บังคับแผนผังปรับปรุงเขตเพลิงไหม้แล้ว หนึ่งห้ามมิให้ผู้ใดก่อสร้างดัดแปลงหรือถอนหรือเคลื่อนย้ายอาคารในเขตตามแผนผังปรับปรุงเขตเพลิงไหม้ ให้ผิดไปจากที่กำหนดในแผนผังนะครับส่วนสองก็ถ้ามีการฝ่าฝืนให้นำมาตราสี่สิบมาตราสี่สิบสองมาตราสี่สิบสามมาใช้บังคับโดยอนุโลมครับ เอ่อเรามาดูที่มาตราหกสิบทวินะครับ อำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานท้องถิ่น ในเขตปรับปรุงนะครับ หนึ่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นต้องเริ่มต้นดำเนินการปรับปรุงตามประกาศใช้บังคับแผนผังปรับปรุงมาตราหกสิบภายในสองปีนับแต่วันที่ใช้บังคับประกาศนะครับสองในการปรับปรุง เวนคืนที่ดินหรือ อสังหาริมทรัพย์ให้จ่ายค่าทดแทนสามการกำหนดเงินค่าทดแทนให้กำหนดตามราคาประเมินของทุนทรัพย์นะครับที่ใช้บังคับอยู่ ในวันที่มีการปรับปรุงเขตเพลิงไหม้นะครับ ให้กำหนดราคาประมูลทุนทรัพย์ตามหลักประมวลกฎหมายที่ดินบังคับ อยู่ในวันที่หนึ่งมกราคมของของปีที่มีการจ่ายเงินค่าทดแทนนะครับสี่ ถ้าเจ้าพนักงานท้องถิ่นไม่ได้เริ่มต้นดำเนินการปรับปรุงภายในกำหนดสองปีให้ประกาศดังกล่าวเป็นอันยกเลิกนะครับ ทีนี้เรามาดูมาตราที่หกสิบเอ็ดการเวนคืนที่ดินครับในการเวนคืนที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์นะครับ โดยให้นำกฎหมายว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์มาใช้บังคับโดยอนุโลมนะครับในส่วนมาตราหกสิบสองผลของเกิดเพลิงไหม้นะครับ คือหนึ่ง ท้องที่นั้นยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาให้ใช้บังคับพระพระราชบัญญัตินี้บังคับนะครับสองถ้าต่อมามี มีประกาศไม่ปรับปรุงเขตเพลิงไหม้ตามมาตราห้าสิบแปดให้ถือว่าพระพระราชกฤษฎีกาเป็นอันยกเลิกครับตั้งแต่วันที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นประกาศไม่ปรับปรุงนะครับ อืม ทีนี้เรามาดูหมวดที่แปดเบ็ดเตล็ดนะครับ หน้าที่ให้ความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ครับมาตราหกสิบสาม ให้ผู้ขอรับใบอนุญาตได้รับใบอนุญาตเจ้าของหรือผู้ครอบครองอาคารผู้ดำเนินการผู้ควบคุม คนงานหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งอยู่ในสถานที่นั้นต้องให้ความสะดวกและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐตามที่ระบุนะครับมาตราหกสิบสี่ เพื่อคุ้มครองป้องกันเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนการปฏิบัติหน้าที่ตามพรบควบคุมอาคารนี้เจ้าหน้าที่ได้แก่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์สอง ผู้ซึ่งคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์มอบหมายสามกรรมการเปรียบเทียบคดีสี่เจ้าพนักงานท้องถิ่นห้านายช่างนายตรวจ บุคคลดังกล่าวเมื่อปฏิบัติหน้าที่มีฐานะตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ มาตราเจ้าพนักงาน มาตราหกสิบสี่ หลักเงินค่าธรรมเนียมการตรวจแบบแปลนให้ราชการส่วนท้องถิ่นมีอำนาจ นะครับหักเงินค่าธรรมเนียมการตรวจแบบแปลนหรือดัดแปลงอาคารที่ได้รับจากผู้ขอใบอนุญาตหรือผู้แจ้งตามมาตราสามสิบเก้าทวิไว้ได้ไม่เกินร้อยละสิบนะครับของค่าธรรมเนียม เมื่อหักแล้วต้องนำมาจัดสรรเป็นเงินค่าตอบแทนให้แก่เจ้าหน้าที่ตรวจแบบแปลนก่อสร้างหรือดัดแปลง และนายช่างและนายตรวจการแบ่งเงินดังกล่าวต้องตามหลักเกณฑ์และ อัตราที่กำหนดไว้ในข้อบัญญัติท้องถิ่น คือราชการส่วนท้องถิ่นต้องออกข้อบัญญัติท้องถิ่นในเรื่องดังกล่าว ต่างหาก ขอบัญญัติท้องถิ่นด้วยเนาะ มาตราหกห้าฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติมาตรายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสอง สามสาม สามสี่ ห้าสอง วรรคหก ต้องระวังโทษ จำคุก ไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาททั้งจำทั้งปรับนะครับ มาตราห้าเจ็ด หรือมาตราหกสิบปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทจำคุกสามเดือนหรือทั้งจำทั้งปรับไม่ปฏิบัติตามมาตรายี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสี่ ห้าเจ็ดปรับ ปรับเป็นรายวันวันละ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท บทกำหนดโทษ มาตราหกสิบห้าผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตราสามสิบสอง หรือมาตราสามสิบสองตีจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับต้องระวังโทษจะเป็นรายวันวันละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท มาตราหกสิบห้าตีผู้ใดฝ่าฝืนมาตราสามสิบเก้าเบญจวรรคหนึ่งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ นอกจากระวังโทษวรรคหนึ่งแล้วผู้ฝ่าฝืนมาตราสามสิบเก้าเบญจวรรคหนึ่งจะต้องระวังโทษปรับไม่เกินวันละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท จนกว่าได้ปฏิบัติให้ถูกต้องครับมาตราหกสิบห้านะผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ของเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามมาตราสี่สิบหก ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ มาตราหกสิบหกผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตราสามสิบวรรคหนึ่งมาตราสามสิบแปดมาตราสามสิบเก้าหรือมาตราสามสิบเก้าตีวรรคสาม อนุสาม นะครับต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ในส่วนมาตราหกสิบหกทวิผู้ใดได้ได้รื้อถอนอาคารตามคำสั่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามมาตราสี่สิบสอง โดยไม่ได้อยู่ในระหว่างการอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ในส่วนมาตราหกสิบเจ็ดนะผู้ใดฝ่าฝืนมาตราสามสิบวรรคสองฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามมาตราสี่สิบมาตราสี่สิบสี่หรือมาตราสี่สิบห้าต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ในส่วนมาตราหกสิบแปดนะ อนุหนึ่ง ไม่มาให้ถ้อยคำหรือส่งเอกสารหนังสือ เรียกของคำการพิจารณาอุทธรณ์ตามมาตราห้าสิบเอ็ดอนุสองโดยไม่มีเหตุสมควรหรืออนุสองหรือขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของการพิจารณาอุทธรณ์ผู้ซึ่งคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์มอบหมายเจ้าพนักงานท้องถิ่นนายช่างนายตรวจมาตราสี่สิบแปด มาตราห้าสิบเอ็ดมาตราห้าสิบสามหรือมาตราห้าสิบสี่หรือไม่ปฏิบัติตามมาตราห้าสิบเอ็ด มาตราห้าสิบสามมาตราห้าสิบสี่หรือมาตราหกสิบสามและแต่กรณีต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งพันบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ มาตราหกสิบเก้าถ้ากระทำผิดตามพระราชบัญญัตินี้เป็นเป็นการกระทำ ของผู้ดำเนินการ ผู้กระทำ ต้องระวังโทษเป็นสองเท่าของ ที่บัญญัติไว้สำหรับความผิดนั้นๆนะครับ ทีนี้เรามาดูมาตราเจ็ดสิบถ้ากระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ เป็นการกระทำอันเกี่ยวกับเพื่อภายนิติกรรมอุตสาหกรรมการศึกษาหรือสาธารณสุขหรือเป็นการทำในทางการค้าเพื่อให้เช่าให้เช่าซื้อขายหรือจำหน่ายโดยมีค่าตอบแทนซึ่งอาคารใดผู้กระทำต้องระวังโทษเป็นสองเท่า ของโทษที่บัญญัติสำหรับความผิดนั้น สองเท่านะ มันกรรมกรรมเนี่ย มาตราเจ็ดสิบเอ็ดในกรณีที่มีการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรายี่สิบเอ็ดมาตรายี่สิบสองมาตราสามสิบสี่มาตราสี่สิบสองมาตราห้าสิบสองวรรคหกมาตราห้าสิบเจ็ดหรือมาตราหกสิบให้ถือว่าการกระทำของเจ้าของหรือผู้ครองอาคารดำเนินการผู้คุมงานหรือผู้อุทธรณ์ตามมาตราห้าสิบสองและแต่กรณี เป็นการกระทำคำสั่ง ของบุคคลดังกล่าวเว้นแต่บุคคลนั้นจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นการกระทำ อื่น มาตราเจ็ดสิบสอง ในกรณี ในกรณีที่นิติบุคคลกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ให้ถือว่า กรรมการผู้จัดการทุกคนของนิติบุคคลนั้นเป็นผู้ร่วมกระทำความผิด กับนิติบุคคลนั้นเว้นแต่พิสูจน์ได้ว่าการกระทำของนิติบุคคลนั้นได้กระทำโดย ตนมิได้รู้เห็นหรือยินยอมด้วย มาตราเจ็ดสิบสามในกรณีกระทำความผิดพระราชบัญญัตินี้เจ้าของหรือผู้ครอบครองอาคาร อยู่ใกล้ชิดหรือติดกับต่อต่อกับอาคารที่กระทำความผิดเกิดขึ้นหรือบุคคลซึ่งความเป็นอยู่หรือการใช้สอยที่ดินหรืออาคารถูกกระทบกระเทือนเนื่องจากการทำผิดดังกล่าว ผู้เสียหายตามมาตราตามกฎหมายว่าว่าด้วย วิธีพิจารณาความอาญานะครับ ตัวนี้ เป็นอาญาทันทีนะครับ ให้มีคณะกรรมการเปรียบเทียบคดี นะครับ ในกรุงเทพมหานครประกอบด้วยผู้ว่ากรุงเทพมหานครผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุดผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติในส่วนของจังหวัดอื่นประกอบด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดอัยการจังหวัด ซึ่งเป็น หน้าที่ทำการอัยการจังหวัดและหัวหน้าตำรวจภูธรจังหวัดนะครับ ความผิดตามมาตราหกสิบห้าวรรคหนึ่งมาตราหก หกห้าทวิ วรรคหนึ่งมาตราหกสิบห้าตรีวรรคหนึ่งมาตราหกสิบห้าจัตวาวรรคหนึ่ง และมาตราหกหกมาตราหกหกทวิวรรคหนึ่งมาตราหกเจ็ดวรรคหนึ่งมาตราหกแปดมาตราหกเก้าหรือมาตราเจ็ดสิบ ให้คณะกรรมการเปรียบเทียบคดีมีอำนาจเปรียบเทียบได้นะครับ ในกรณีที่การสอบสวนพบว่าผู้กระทำความผิดตามวรรคสองนะครับ นี่หนึ่งนะครับ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก นะครับ หนึ่ง วรรคสองวรรคสาม วรรคสี่ วรรคห้า วรรค <coughs> ในกรณี ที่พนักงานสอบสวนพบว่าผู้ใดกระทำความผิดตามวรรคสองฮะ ถ้าผู้กระทำความผิดดังกล่าวและผู้เสียหายถ้ามียินยินยอมให้เปรียบเทียบให้พนักงานสอบสวนส่งเรื่องคณะกรรมการเปรียบเทียบคดีตามวรรคหนึ่งภายในเจ็ดวัน ครับแต่วันที่นั้นยินยอมให้เปรียบเทียบนะครับวรรคสี่ ถ้าคำการเปรียบเทียบคดีเห็นว่าผู้ต้องหาไม่ควรฟ้องหรือ ร้องหรือได้รับโทษจำคุกให้กำหนดค่าปรับซึ่ง ผู้ต้องหา จะพึงชำระ นะครับถ้าผู้ต้องหาและผู้เสียหายถ้ายินยอมตามนั้นให้ เมื่อผู้ต้องหาได้ชำระค่าปรับตามจำนวน ที่เปรียบเทียบภายในสามสิบวันนะครับ นับแต่วันที่มีการเปรียบเทียบนะครับให้ถือว่าคดี นั้น ให้ถือว่าคดีเลิกกันตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ เลิกกันนะกฎหมายอาญานี่ วรรคห้าถ้าผู้ต้องหาไม่ยินยอมตามที่เปรียบเทียบหรือยินยอมแล้วไม่ชำระเงินค่าปรับภายในเวลา ตามวรรคสี่ให้ดำเนินคดีต่อไปนะครับ สงสารเลยนะ ข้อหกไอ้วรรคหกค่าปรับที่เปรียบเทียบตามพระบัญญัตินี้ให้ตกเป็น ของราชการส่วนท้องถิ่นนะครับโดยไม่ต้องนำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน นะฮะ ส่วนอื่นก็เป็นบทเฉพาะกาลนะฮะ ก็ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ